สลับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ยังน่าเป็นห่วงกันมากว่ามันจะส่งผลต่อเรื่องคลัสเตอร์ของโควิด -19 ก็คือเรื่องของ บ่อน ซึ่งหลายคนมองว่ามันจะมีอันใหม่ก็คือที่คนไทยไปทำงานหรือไปเล่นก็ไม่รู้ล่ะอยู่ที่บ่อนในฝั่งเมียนมาจังหวัดเมียวดีและตอนนี้มีทั้งคนที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อขอกลับมารักษาตัวที่แม่สอดจังหวัดตากบ้านเราแล้วมันก็มีดราม่าจากเพจแหม่มโพธิ์ดำบอกว่าอุ๊ยทหารจัดรถไปรับเลยแต่ปรากฏว่าทหารก็ออกมาชี้แจงแล้วเขาจัดรถไปรับจริงๆแต่เขาไม่ได้รับเงินนะนั่นคือคนเหล่านี้เนี่ยติดต่อกลับมาทางช่องทางที่มันถูกต้องตามกฎหมายทหารนี่แหละก็ต้องเป็นหน่วยกล้าตายที่ต้องไปรับคนป่วยเหล่านี้กลับมาแล้วก็ขนใส่รถกลับมาไปที่โรงพยาบาลแม่สอดเขาจัดตั้งโรงพยาบาลสนามอยู่ข้างในโรงพยาบาลเลยเมื่อวานนี้แม่ทัพภาคที่3นะครับพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองไปตรวจสอบตรงด่านชายแดนตรงนี้ แล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยซึ่งตอนนี้ทำงานหนักมาก ท่านก็บอกเลยว่าภูมิประเทศตรงนี้เนี่ยมีชายแดนต่างๆแล้วก็มีช่องทางท่าข้าม27อยู่ตรงข้ามบ่อนคาสิโนที่คนเหล่านี้ต้องการกลับเข้ามาบ่อนคาสิโนตรงนี้ชื่อว่าสกายคอมเพล็กซ์เป็นคาสิโนที่มีคนไทยไปทำงานแล้วก็ติดเชื้อบ้างแล้วก็ต้องการจะกลับเข้ามานี่คาสิโนอันนี้สกายคอมเพล็กซ์นะครับซึ่งแม่ทัพภาคที่3บอกว่าจากการมาตรวจเนี่ยขอยืนยันหนักแน่นว่าช่วงที่ผ่านมาไม่มีการลักลอบเดินทางเข้าออกเพื่อไปเล่นการพนันเพราะทหารและหน่วยงานความมั่นคงตรวจเข้มป้องกันอย่างใกล้ชิดแล้วยังใช้กล้องวงจรปิดกับโดรนมาบินตรวจจับอีกด้วยสื่อในโซเชียลเนี่ยเขียนด้วยข้อมูลไม่ถูกต้องทำให้คนเข้าใจผิด ลงพื้นที่ครั้งนี้ขอยืนยันเลยว่าไม่มีการลักลอบข้ามแดนได้เลย ส่วนข่าวโซเชียลที่บอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีคนลักลอบเดินทางไปเล่นพนันก็ไม่จริงเพราะว่าบ่อนการพนันในฝั่งเมียนมาปิดไปหมดแล้วตอนนี้ที่ยังมีอยู่เนี่ยใช้ลักษณะการเปิดเล่นออนไลน์ลองฟังเสียงแม่ทัพภาคที่3ดูครับ
ฟังบรรยายแล้วเนี่ยผมยังมั่นใจนะครับฟังบรรยายแล้วคำยืนยันจากเจ้า ไม่ใช่คนนักเล่นที่ข้ามไปเล่น น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นพนักงานที่ขายอยู่ใน shopping center ในอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ฝั่งเมียวดีครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการข้ามไปเล่นในช่วงปีใหม่
ไม่มีครับไม่มี
วันนี้ท่านมาเสริมมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มาดู 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือมาดูไทม์ไลน์ของ การที่บอกว่ามีการลักลอบ ข้ามจากแม่สอดนะครับไปถูกจับคือชาวโรฮิงญาครับถูกจับที่ดอนเมืองว่ามันหลุดไปได้ไงก็ไปไล่ดูตามกล้องวงจรปิดไปไล่สอบถามแล้วก็เราก็ได้ข้อมูลมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งน่าจะพูดได้ในที่นี้ก็คือ ไม่ใช่ผ่านบนเส้นทางหลักที่เราไปดูกันนะครับเป็นพื้นที่ลัดเลาะแต่ว่าจะมีคนเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรบ้างตอนนี้ไปขอบอก
ทีนี้ไอ้เจ้าคาสิโนสกายคอมเพล็กซ์นี้มันยังไงล่ะ ข้อมูลมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเจ้าของเป็นอดีตตำรวจยศนายดาบ ชื่อย่อนอหนูฮะเขาเคยทำบ่อนลอยฟ้าในกรุงเทพเมื่อ 4-5 ปีก่อนแล้วพอถูกเจ้าหน้าที่กวาดล้างเข้มข้นก็เลยปิดไปแล้วก็ย้ายออกนอกประเทศไปเลยไปสร้างบ่อนสกายคอมเพล็กซ์อยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วเขาบอกว่าเป็นที่นิยมมากของนักพนันทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาข้ามไปข้ามมาเล่นกันอย่างสนุกสนานพนักงานข้างในนี้เป็นคนไทยถึงหลักร้อยคนนะครับเป็นแหล่งการพนันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดตามแนวตะเข็บชายแดนแม่สอด แม่ทัพภาคที่ 3 ก็สั่งการให้ทหารและหน่วยงานด้านความมั่นคงเพิ่มความเข้มงวดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมกำลังทหารมาประจำการตรงนี้เพิ่มให้อีกด้วย ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตากบอกอย่างนี้นะครับว่าหลายคนบอกว่าถึงจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ตรงโน้นน่ะแต่ก็ไปแบบผิดกฎหมายป่วยติดกลับมาแล้วจะรับกลับมาทำไม ท่านผู้ว่าอธิบายอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณไม่ให้เขากลับมาแบบถูกต้องตามช่องทางต่างๆเนี่ยเขาก็จะลักลอบเข้ามาซึ่งถ้าเขาลักลอบเข้ามานี่คราวนี้เราไม่รู้เลยนะครับว่าเขามาเมื่อไหร่ตรงไหนแน่นอนว่าเขาก็จะไปใช้ชีวิตออกไปแพร่เชื้อมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดช่องทางให้เขาเข้ามาแบบถูกต้องเราจะได้รู้ว่าเขามีใครบ้างจำนวนกี่คนแล้วอยู่ในระบบปิดมีเจ้าหน้าที่ทหารใส่ชุด PPE ไปรับเสร็จไปโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามนี้อยู่ในโรงพยาบาลแม่สอดอีกทีหนึ่งด้วย ใครที่ป่วยก็เข้าระบบรักษาของโรงพยาบาลไปเลยใครที่ไม่เจออาการป่วยกักตัวไว้ก่อนอยู่ในโรงพยาบาลสนามซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลแม่สอดอีกทีนั่นแหละนะครับทำแบบนี้มันปลอดภัยกว่าแต่ยังไงก็ตามทุกคนไม่ว่าคุณจะป่วยไม่ป่วยคุณเข้ามาคุณทำผิดกฎหมายอันเนี้ยเดี๋ยวรักษาจนหายก็จะมีการดำเนินคดีไม่ได้มีการละเว้นอันนี้ท่านผู้ว่าก็อธิบายแบบนี้นะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ